17 มีนาคม พ.ศ. 2565 จะพาไปชมดอกเสี้ยวบาน ซึ่งดอกไม้ชนิดนี้จะบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมกราคม แต่ตอนนี้วันที่ 17 มีนาก็จะหลงเหลือความงามอยู่เล็กน้อย ดอกเสี้ยวจะมีสีขาวอมชมพู ผลิบานไปทั่วทั้งเขา มีกลิ่นหอมเล็กน้อย ตรงนี้เขาบานไปแล้ว2 อาทิตย์ แต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่ บ้านป่าเหมี้ยงแห่งนี้เป็นที่รู้จักด้วยดอกเสี้ยว ซึ่งจะมีสีขาว และแต้มด้วยสีชมพูที่กลีบใหญ่ มีทั้งหมด 5 กลีบ จะขึ้นอยู่บนเขาที่มีระดับสูง 1,000 เมตรขึ้นไป มีมากที่สุดที่บ้านป่าเหมี้ยง แจ้ซ้อน อำเภอปาน ขอบคุณภาพจากเว็บไซต์ค่ะ